ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องน้องสกายลูกแม่วิวด้วยนะครับ
ต้องไปถามว่ากระต่ายแล้ว
ถามว่าใครเป็นคนเก็บขี้กระต่ายก่อนดีกว่าอันดับแรก
แม่
สกายกำลังจะลงไปที่ไหน
แม่ ขี้กระต่าย
ไหนดูดิ อุ๊ย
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 อยากให้อาหาร
สุดยอดนี่มันต้องหกพันแน่เลย
อืมโอ้ยหยิบมาให้เลย อุ้ยเขาเขาบอกไม่เอา เขาบอกไม่เอา อุ้ยเขาบอกไม่เอา
นี่เขาไม่เอากายเห็นไหม
เห็นไหมเขายังรักษาสิทธิ์ของเขาเลยใช่ไหมว่าเขาไม่เอานะ ตัวนี้ชื่ออะไรนะลูกจำได้ไหมมันนี่ปะ
พี่อยากบอกว่าอยากพี่บอกพี่ว่าอยากให้อาหาร
อ๋อ
บอกพี่ดิ
ดูนะตรงเขานุ่มนวลเห็นไหมตรงเขานุ่มนวล
คุ้นเคยเขา นุ่มนวลเบา
อ้วนมากเลยอ่ะ
อุ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ให้อาหารมันนู่นอาหาร
ให้อาหารมันไหม
นู่น
อืมหยิบให้มันกิน
ยิบ
บอลบอลฟุตบอลเว้ยเฮ้ยฟินน่ะดิ
เอาเอามันตรงนี้เดี๋ยวเตะให้
เอาโอ้ย
ๆวิธีทำจมูก
ไม่เห็นแข็งแรงเลยดูฉันก่อน
ดูฉันก่อน
มาดูนี่ มาดูนี่ ดูนี่
ไม่เอาอีก
แบ่งกันดิ
แบ่งกัน
ฉันจะเตะใส่อ่ะเอาไป
มาดูนี่โอ้
เอา
อะ
เพื่อนมันมีห้อง
เฮ้ย มันมีสองอัน มันมีสองอัน
ไหน ไหน
มีสีส้มกับสีชมพูกับสี
เพื่อนจะสีอะไร
นี่เขาเขาตั้งใจทำแบบนี้นะ
ฉันจะเอาสีนี้
ฉันจะสีส้ม
ลองฝุ่นด้วยนะ
วางอยู่หาย.